สวัสดีปีใหม่ 2565 ครับ ขอพระรัตนตรัยให้พรแด่ผู้ชมทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรง ประสบความสุขความสำเร็จทุกประการเทอญ ยินดีต้อนรับสู่ช่องท่องเที่ยวธรรม วันนี้พานมัสการและนำชม สำนักสงฆ์ห้วยหินแหบ บ้านโนนศิลา ตำบลโพหมากแข้ง จังหวัดบึงกาฬ ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างยิ่งในขณะนี้ เพราะมีหินรูปร่างอัศจรรย์ พร้อมเรื่องเล่าเหลือเชื่อจนต้องร้องโอ้โหเลยครับ สำนักสงฆ์ห้วยหินแหบ คำว่าห้วยหินแหบหมายถึง มีลักษณะเป็นห้วยที่มีหินสองก้อนบีบตัวเข้าหากัน ภาษาอีสานเรียกว่าแหบ มีพื้นที่ใกล้กับภูลังกาประมาณ 2 กิโลเมตร สามารถมองเห็นภูลังกาได้ชัดเจน ขนาดพื้นที่บริเวณสำนักสงฆ์ประมาณ 2 ไร่ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอประมาณ 21 กิโลเมตร ดั้งเดิมพื้นที่นี้เป็นป่า หินที่ทอดยาวนี้ ชาวบ้านเรียกว่าหินแข่ เพราะคล้ายจระเข้ น้ำในห้วยจะไม่แห้งเลย ชาวบ้านเข้ามาหาปูปลาหากินนั้น เขาว่าขิดขวง แปลว่า มีภูมิเจ้าที่แรง เอาทรัพย์สินปูปลาไปไม่ได้ ต้องวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไป ในปัจจุบันมีสวนยางพาราและป่าล้อมรอบไปหมดครับ สำนักสงฆ์ห้วยหินแหบ ปัจจุบันมีพระอาจารย์พิเชษฐ์ไชย นาโควงค์ มีเชื้อสายภูไทยบ้านบัว อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เป็นเจ้าอาวาส ท่านได้ให้สัมภาษณ์ว่า เดิมสำนักสงฆ์แห่งนี้ตั้งมาได้ 30 กว่าปีแล้ว ก่อนนี้อาตมาจำพรรษาอยู่บนภูลังกา ภายหลังมีนิมิตว่าองค์หลวงปู่ศรีสุโธได้ขอร้องให้ช่วยสร้างรูปหล่อของท่านให้ด้วยณสำนักสงฆ์แห่งนี้ ท่านจึงลงมาจำพรรษาที่นี่ สถานที่สำคัญที่นี่ได้แก่ 1. องค์พระพุทธรูป เบื้องหน้าใต้น้ำมีรอยพระพุทธบาทให้ได้นมัสการสักการะ 2. รูปหล่อองค์หลวงปู่ศรีสุโธ หลวงย่าศรีปทุมมาให้สักการะขอพร 3. เมืองลับแล บริเวณหัวฝายให้สักการะขอพร 4. หินจระเข้ที่มีรูปร่างทอดยาวแปลกประหลาดให้ได้รับชมกันครับ
เริ่มนี่ เข้ามาจำพรรษาที่นี่นี่ตั้งแต่พ.ศ.เท่าไหร่ครับ
ปี 2563
อ๋อครับผม ก็มาอยู่ที่นี่เป็นรูปแรกนะครับ
ไม่ครับ พระอาจารย์มาอยู่หลายรุ่นละ รุ่นน่าจะเป็นรุ่นที่ 4 ที่ 5 แล้วมั้ง
อ๋อครับ
ก็เพราะวัดแห่งนี้มันสถานที่แห่งนี้ตั้งมาแล้วประมาณเกือบ 30 ปี
สถานที่แห่งนี้
ก็มี ครับ
ตั้งเป็นสำนัก30 ปีแล้ว
เป็นที่พักสงฆ์มาก็ประมาณเกือบ 30 ปีแล้ว
โอ้ครับผม
ก็มีพระ เที่ยวมา จำพรรษาอยู่ เรื่อยๆ แล้วก็ปล่อยร้างไปประมาณสัก
ครับผม
เกือบ 10 ปี
ครับ
แล้วก็ช่วงปี 2559 ก็มี อาจารย์ของอาจารย์ในลงมาจากภูลังกาท่านก็มาอยู่
ครับผม
ปี 60 61 62 ก็มีอยู่สองรูป แล้วก็พระอาจารย์ก็มาอยู่ปี 63
ปี63ครับผม อืม ตอนที่มาอยู่นี่ก็แสดงว่าเป็นป่ารกอยู่ตอนที่แรกใช่ไหมครับ
ก็ไม่รกนะ ก็แบบนี้แหละ
ประมาณนี้แหละครับ
ก็แบบนี้แต่ว่าก็คือยังไม่มีอะไรต่างๆเกิดขึ้นก็มีศาลาหลังนี้
ครับผม
มีกุฏิเก่าหลังนี้
ครับ
แล้วก็กุฏิริมน้ำ แค่นั้นเอง
อืมครับ
แล้วก็มีโรงครัว ที่ยังสร้างไม่เสร็จ
ครับ
ไม่มีไฟไม่มีน้ำประปาไม่มีอะไรสักอย่าง
ก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อย
อาจารย์ก็มาอยู่ได้ 2 เดือนก็เลยเจาะบาดาล
ๆครับผม
เจาะน้ำบาดาล พอเจาะบาดาลเสร็จก็มาเริ่ม ก็คือใช้จัดหาโซลาร์เซลล์มาไว้ใช้ในวัด
ครับ
ก็มาตั้งจิตอธิษฐานจะบูรณะวัดที่นี่
อ๋อครับผม
ก็คือเริ่มว่าถ้าตรงนี้มันจะเป็นวัด ก็ขอให้การบูรณะในครั้งนี้มันสำเร็จไปครับ
ครับผม พระอาจารย์เป็นภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สกลนครอำเภอเป็นลูกหลานทางของหลวงปู่สิมพุทธาจโลหลวงปู่แว่นธนาสโล
เขาเป็นลูกหลานเพิ่นบ่ครับ
อืม
เป็นสายทางพื้นเพลินเพราะว่าวัด
อืม
พระอาจารย์นี่จะอยู่ใกล้ๆกับบ้านเกิดของหลวงปู่สิม
หลวงปู่สิม
พุทธาจโลบ้านบัวบ้านทอน
ครับ ครับ
แล้วก็หลวงปู่แว่นเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนามสกุลทุมกิจจะ
อา ครับผม
ของส่วนวัดส่วนบ้านเกิดพระอาจารย์อยู่ฝั่งอำเภอเมืองสกลนครบ้านหนองลาด
ฟังมือ มัน
แล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านโยมพ่อโยมแม่อยู่ที่บ้านสายลงผา
ครับ
ก็คือวัดท่าวังหินนี่คือหลวงปู่ท่านไปปรากฏ
หลวงปู่สิมไปปักกลด
ใช่ตอนนี้ปัจจุบันก็เป็นพระครู พระอาจารย์ชาวรัตน์กรรมสุโธซึ่งเป็นลูกหลานของหลวงปู่สิมหลวงปู่แว่นเป็นเจ้าอาวาส
ครับผม
แล้วทีนี้ปี56พระอาจารย์ก็มาจำพรรษาอยู่ภูลังกา56 58 59แล้วก็ปี
อยู่
59ใช่อยู่ข้างบนอยู่ในถ้ำ
บนภูแล้วโอ้
แล้วก็ปี60ก็ไปอยู่ศรีเชียงใหม่
ครับผม
60 61 62วัดเจริญธรรมารามเป็นวัดสายของหลวงปู่เทศเทศรังสี
ที่นี่ไปอยู่วัด ครับผม อ๋อครับผมอาจารย์ครับ อืม ครับผมบวชได้กี่พรรษาแล้วครับอาจารย์ครับ
พรรษานี้ ย่างเข้าพรรษาที่9แล้วครับ
อาจารย์มีนิมิตหรืออย่างไรครับถึงมีองค์หลวงปู่องค์ย่าที่เป็นที่มาของ
ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องห้วยหินแหบ
ครับ
มันมีของเขามาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์อยู่แล้ว
อืม
ห้วยหินแหบเนี่ย
ครับ
ก็คือที่นี่เขาจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของจระเข้ซะมากกว่า มันเป็นห้วยที่เกี่ยวกับจระเข้
อืมครับ
เป็นห้วยหิน
อืม
เอิ้นว่าห้วยหินแข่
หัวหินแขก
ห้วยหินหนีบ
อืม
มันห้วยหินห้วยที่มันหินมันหนีบแค่ไว้อะนะ
อื
โอ
ม้
ซึ่งหัวจระเข้มันก็จะอยู่ตรงหัวฝายพอดีที่โดนหินหนีบไว้ ในส่วนที่เราเห็นอยู่ข้างล่างนี้ที่คล้ายๆกับตัวพญานาค
อืม
อ่า
ก็คือมันเป็นการสันนิษฐานว่าการที่เกิดปรากฏการณ์ตรงนี้เป็นเพราะว่าที่นี่มีรอยพระบาทด้วย
รอยพระพุทธบาทอยู่ตรงไหนครับ
อืม
อยู่หลังพระหน้าพระใหญ่นี่ครับ
อ๋อเราไม่ได้
อยู่ด้านหน้าพระใหญ่องค์
ครับ
สังเกต
นี้เหรอครับ
ใต้น้ำนะครับ ก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าพญานาคเล่นน้ำเขาปรากฏตัวเพราะว่าเขารักษารอยพระบาทไว้
นั่น โอ้ อันนี้เทปูนทับไว้หรือไม่ได้ทับยกลอย
ก็ ไม่ได้เทไม่ได้ทำไม่ได้ยกไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นคือ
อยู่ด้านล่างเหรอครับ
เพราะอยู่กับน้ำมาตลอดถ้าพอน้ำแห้งมันจะเห็น
โอ้ครับผม
ถ้าช่วงนี้คือใกล้จะลดน้ำใกล้จะลดละ ในส่วนของปู่กับย่านี่เพิ่งจะปั้นเมื่อเดือนกันยานี่เอง
ที่เป็นรูปที่เรานมัสสักการะครับ
ครับ ที่ปั้นสิ้นเดือนกันยา ก็ประมาณว่าท่าน มาเข้าฝันนะถ้าพูดภาษาไทยบ้านนี่คือเข้าฝัน
ครับ
แต่จริงๆแล้วพระอาจารย์ก็คือพระอาจารย์ไปนั่งสมาธิอยู่บึงโขงหลงแล้วท่านมาเข้าในนิมิตในสมาธิบอกว่าถ้าจะสร้างวัดก็คือให้ปั้นท่านไว้ท่านจะเรียกลูกหลานมาช่วย
ครับ
เรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคนั้น หลวงปู่เปลี่ยน ปัญญาปทีโป วัดป่าอรัญวิเวกจังหวัดเชียงใหม่ พระป่าวิปัสสนากรรมฐาน ท่านมีภูมิลำเนาที่อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ได้เมตตาโปรดเล่าให้พุทธศาสนิกชนฟังว่า เมื่อครั้งท่านอายุได้ 16 ปี ไปเที่ยวบุญพระเวทบ้านเวียงไพร ใกล้คำชะโนด ตื่นเช้ามาพบเห็นหนองน้ำเล็กๆใกล้วัด เห็นพญาศรีสุโธมาชูคอสูงเท่าต้นมะพร้าว และท่านเล่าต่อว่าจระเข้คือเรือของพญาศรีสุโธ เต่าคือกระบือ ตะภาพน้ำคือโคของท่าน
เพิ่นน่ะคือว่าหั่นล่ะเนาะมันวัดแห่งนี้ก็มีมาโดนแล้ว จำความได้ก็ว่ามัน30 ปี ถอยหลังขึ้นไปพุ่นเนาะเดี๋ยวนี้ก็สิหลายปีเลยเด้
มาโดนหมายถึงว่าตอนนั้นก็เป็นวัด30
จ้ะ
ปีมาแล้ว
ก็เป็นถ้าบ้านเพิ่นอยู่บ่ได้
แต่ว่าพระอาจารย์ยังไม่มาพระอาจารย์ไม่อยู่ใน 5-6 ปีนี่ครับ
วัดกันดารจ้าพระอาจารย์เพิ่นจำศีลทั้งผู้3 พรรษา ไปเข้านิมิตเพิ่นเลยลงมาอยู่นี่
ครับผม
หมดปู่ดมหมดครูบาไส้ตะกี้เพิ่นก็มาอยู่เนาะเพิ่นก็ว่าให้พระอาจารย์นี่มารักษาอยู่นี่ผู้เพิ่นคือถือกันแล้ว
อืม
ซ้ำเพิ่นพระอาจารย์สิแม่นเป็นลูกเพิ่นหรือเป็นอิหยังเพิ่นก็บอกบ่ถึกเนาะอันนี้แม่อันนี้เพิ่นก็บ่ได้เนาะแม่คิดเดาไปนะแม่ก็จะคิดไปอะไรเนาะมีสิทธิ์คิดเนาะ
ครับ
เพิ่นสร้างให้ประจำอยู่นี่เพิ่นเลยเฮ็ดเลยสร้างได้
อืม
พระอาจารย์เชษฐ์เฮาน่ะ
ครับผม
เพิ่นก็คนศรัทธาเพิ่นหลายส่วนมากก็ไทกรุงเทพรู้จักในเฟซก็แม่บ่มีโทรศัพท์เนาะแม่ก็บ่เลยบ่รู้เรื่อง
อืม อืมจ้ะ
มีแต่โทรมาเพิ่นมีแต่ร่วมทำบุญนำพระอาจารย์หั้นนะ
อ
จ้ะ
สิอยากได้หยังอยากสร้างหยังขาดหยังก็ให้บอก
ืม อื
เขาเจ้าก็
จ้ะ
ม
สิซอยเล่ามาตลอดจังซี่นะ
จ้ะ
เพราะว่าแม่ฮู้แล้วว่าหม้องนี้เฮ็ดอยู่แต่ใด
โอ้ก็เลยขอเพิ่น
เพราะว่าให้แม่ก็อยู่หั่นเนาะ
อืม
ครับ
ลงมาหาปูหาปลาลงมาก็คือหม้องนี้ก็เป็นตาย้านอยู่แล้วนะ
อืม อืมบ่
อุ้ยมันคือแขแต่เท้าแขคักๆก็จะเว้ากันอยู่กับพ่อใหญ่เตี้ยก็ได้
ตรงไหนตรงไหนคือว่าแก
หม้องกลางๆนั่นเด้ลางคนก็เห็นเป็นงูลางคนก็ได้ไปเห็นไป
โอ้ตรงกลางๆน่ะ
เห็นแล้วจะไปไหว้แล้วจ้ะ
มาลาหินหนีบนั่นแหละ
เออ
อืม
บางคนก็เห็นเป็นงู
แม่ซี่อันแม่ซี่มาแต่สกุลน่ะเนาะแม่ซี่โน่น่ะเพิ่นไปลงไตหลังยังดิ้นได้เลยเมื่อวาน
มันเป็นแขก เอ้า
อืม
เพิ่นมาเพิ่นก็ยังเว้าอยู่มันละดิ้นได้ว่าซั่นใหญ่อันนั้นน่ะหัวซักเลยว่าซั่นละว่า
อ้าว อ้าว
แม่ซี่ผู้นั้นแม่ซี่เพิ่นบ่ตัวดอกเพิ่นเป็นแม่ซี่อยู่มาแต่ทางสกล
เอ้า
อ๋ออ๋อ
เพิ่นคือบ่ให้ลงเพิ่นลงไปบ่
ลงบ่ได้เด้บัดนี้หั่นน่ะเพราะว่าอันนั้น
เอ้าเพิ่นบ่ให้
เพิ่นบ่ให้ลง
เพิ่นบ่หวงดอก แต่ว่าเฮาสิยันเจ็บยันไข้เพิ่นว่าเพิ่นขึ้นมาอยู่ทางเทิงแล้วเพิ่นบ่ให้เหยียบ
อืมแม่น
ตะกี้เพิ่นบ่ทันได้ขึ้นมาน่ะเหยียบได้ซุมแม่ก็ยังได้ไปเหยียบปล่อย ปูปล่อยปลาอยู่
ครับ
บัดนี้เพิ่นขึ้นมาสร้างอะไรคือเหยียบหลังเพิ่นบ่ได้
อืม
อืมแม่นเพิ่นขึ้น
มันศักดิ์สิทธิ์แฮง
อืม
มาแล้ว
อีหลี น่ะ
อืม
หัวมาใส่เอาปลาฟ้าปลา
อืม
อืม
ฟ้าก็บ่เอาดอก เพราะว่างูใหญ่ทิ่มฮอดเบ็ดทิ่มฮอดอีหยัง
อืม
เห็นอยู่นี่เนาะ
อยู่ใต้ถ้ำก็มาใส่เอาปลาฟ้าใส่เอาบริวารเพิ่นไปกินบ่ได้
โอ้
อืมบ่ได้โอ
อื
มีอันเป็นไป้ลูก
ม
เข็ด
มันอันนี้ศักดิ์สิทธิ์อีหลี
เห็นอยู่ลูกเข็ดเนาะศักดิ์สิทธิ์เนาะ
จ้ะ อืม
หัวบักใหญ่หางกะกุ้นพู้นแหล้ว
อืม
อืม
ทางเพิ่นลงกับกกบกมานี่เนาะตะกี้มันดินทรายเนาะข่อยไม่แย่ไข่มดแดงเพิ่นเลื่อยมันปะทดสิธรรมดาบ่ซ้ำหมาพู้นแหล้วลูกเอ้ย
ป๊าด
ฮะ
ทางดินทรายงูเพิ่นเลื่อยลงมานะ
โอ
ห้อยบ่
้
ซ้ำโอ้ยก็ห้อยดินทรายตะกี้มันเป็นทางดินทรายเนาะบ่ได้เป็นจัง
เออ
อืม
ซี่ได้ซุแม่มาแม่ไข่มดแดงแล้วนะตะกี้หากินซุแนวล่ะไป
จ้ะ
เออสมัย
จังค่อยฮู้
อืม
เก่า
จักคักหากินคักอีหลีลูกเอ้ยตะกี้หั่นมีแต่ยางกับยาง
ครับ
ยางอย่างเดียวเลยตะกี้
อืม
อื
จ้ะ
ม
ยางค่ะขี้ดินทรายเนาะห้อยงูมันเลื่อยมันก็เลื่อยใหญ่พุ่น
เป็นห้อย
ห้องเพิ่นก็ลงมานี่ล่ะเฒ่าลงมานี่ลงมานี่ก็บ่ย้านเนาะ
จากไสครับจากตะบกท่าเขาพุ่นบ่
โอ้ก็ตะปุกคำเขาเพิ่นเที่ยวแล้วก็ลงไปทำคลองแน่
อื
จากทำคลองมาก็ลงมานี่แน่ก็ลง
ม
เพิ่นก็ไปหนองไสวาดแหน่
มานี่บัดนี้บ่เห็นดอกเพิ่นขึ้นมาอยู่
เพิ่นขึ้นมาอยู่แล้ว
แล้วเพิ่นมีหม่องเพิ่นสิงแล้ว
อืมเพิ่นก็อยู่แถวนี้ละ
เพิ่นสิมาสร้างให้เจริญแหละวัดเฮา
การเดินทาง 1. การเดินทางเข้ามาได้หลายเส้นทางครับ หากมาจากจังหวัดนครพนม เข้าสู่ถนนบึงโขงหลงเซกา แล้วให้เลี้ยวซ้ายที่บ้านดงสว่าง วิ่งตามถนนลาดยางตรงไปจนถึงบ้านนาอ่าง ระยะทางประมาณ 11.5 กิโลเมตร ให้เลี้ยวขวา จากบ้านนาอ่างไปถึงปากทางเข้าสู่สำนักสงฆ์เป็นถนนคอนกรีตประมาณ 1.5 กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าไปเป็นถนนลูกรังประมาณ 1 กิโลเมตรถึงจุดหมาย 2. หากมาจากอำเภอเซกา ก่อนถึงตัวอำเภอบึงโขงหลง ให้ยูเทิร์นกลับเข้าสู่บ้านบัวโคก ถนนลาดยาง ระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตร เดินทางตรงต่อไป ถึงปากทางเข้าสำนักสงฆ์หินแหบ 3 กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีก 1 กิโลเมตร ถึงจุดหมายครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอสัพพมงคลจงมีแด่ท่าน สวัสดีครับ